สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิว DVD แผ่นหนังของ Warner Brothers นะครับ นี่ครับ ก็คือเรื่อง 2 เรื่องก็คือ Suicide Squad ทีวีชีพมหาวายร้าย แบบภาคไทยอย่างเดียว แล้วก็ Scoob ปี 63 ครับ หรือ Scooby Doo นะครับ แผ่นเลือกภาษาได้มีการ์ดด้วย แบบเลือกภาษามีไทยอังกฤษด้วยนะครับ อันนี้ซื้อมาในช่วงโปรนะครับค้างสต็อกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตฟังก่อน ประมาณผมได้มาทีพีชีพได้มา29ส่วนสกูปปี้ดูหรือประมาณ49นะครับ อันนี้เคยดูแล้วนะครับไอชีพทีพีชีพ Suicide Squad นะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ดูมันเรื่องยังไงผมก็ชอบตัวนี้อยู่นะสกูปปี้ดู ได้จากร้านอันนี้ครับร้านนี้ครับเนี่ย ตามมานี้ครับชื่อร้านอยู่ตรงนี้ครับ เราดูภายนอกว่ารายละเอียดข้างหลังเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ Suicide Squad ทีพีชีพมหาวายร้ายนะครับ อันนี้ราคาจริงมัน69นะครับแต่ว่าผมได้มา29นะครับช่วงโปร ลดราคานะครับ ตรงนี้เขียนว่าวานิลาเสียงภาษาไทยเท่านั้นเป็นดำๆเขียวๆนะครับ เป็นแสงๆนะครับ ตรงนี้เขียนว่ามีโลโก้ DC นะครับ DC Comics ทีพีชีพมหาวายร้าย Suicide Squad ครับ อันนี้รูปเราไว้ลายของเรื่องนะครับ จำได้ว่ามีโจ๊กเกอร์นะครับ อาลีควินแล้วก็ไอ้นี่ ซาคานะนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับตัวอื่นจะไม่ได้มันเป็นยังไง สันปกมันเป็นดำนะครับไม่มีอะไรมากมีแค่ ไม่โฟกัสเท่าไหร่ ทีพีชีพมหาวายร้าย Suicide Squad นะครับเป็นชื่อเรื่องภาพยนตร์ครับ อันนี้เลขรหัส ZR9 นะครับ DVD Video DC Comics Warner Home Entertainment นะครับ ข้างหลังก็มีโปรยนะครับแต่บางส่วนจะบังหน่อยต้องขออภัยมันมีบาร์โค้ดแปะนะครับ เขียนว่าโคตรมันสุดติ่งมาร์คี แล้วก็มันกระจายเสียไปทั้งเรื่องอันนี้บังก็ขออภัยด้วยครับ เขียนโดย ABC TV นะครับ สะใจที่ ได้แสบอันนี้เรื่องย่อเล็กน้อยครับ อันนี้ข้อมูลของแผ่น DVD ให้อะไรมาบ้างก็คือมีไทย 5.1 นะครับเล่นแผ่นอัตโนมัติ ภาษีความยาว 123 นาทีนะครับน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ Dual Layer Format ครับ อันนี้ระบบภาพเป็น 16:9 นะครับ โซน 3 DVD Video Dolby Audio แล้วก็ ห้าม Copy นะครับ อันนี้เครดิตในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้มีใครบ้างรายชื่อนักแสดงมีใครนะครับ มีโลโก้ Warner Picture DC Comics นะครับอันนี้โลโก้อะไรไม่ทราบมันเล็กหน่อยนะครับขออภัยด้วย มี facebook.com/suicide squad Warner Video นะครับ Soundtrack อัลบั้ม คือใครนะครับ นี่โลโก้ Warner Home Video เอ้า อันนี้สันปกมันเป็น Warner Home ที่แปลกเหมือนกัน อันนี้คือ Copyright Stamp นะครับ แล้วก็มีคำเตือนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ หนังภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะ สมกับผู้มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเรทน15บวกนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าพย ขอไปครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าทีมพลีชีพมหาวายร้าย Suicide Squad บริษัท MPO NCM จำกัด นายทะเบียนกลางอนุญาตหมึกสีน้ำเงินพย.416/61นะครับ ผลิตเมษายน 2500เมษายน 2512 วิธีใช้ DVD ยังไง 1 แผ่น นี่ราคารุ่งเรืองบอกไปแล้วนะครับ อันนี้ที่อยู่บริษัท MPO นะครับ มีที่อยู่แล้วก็ผู้ได้รับลิขสิทธิ์ของ Warner นะครับ แล้วก็มีคำเตือนอันนี้อ่านเอาเองนะครับ ต่อเรื่องต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตแกะพร้อมกันกับตรงนี้ครับ อันนี้คือ Scoob นะครับ หรือ Scooby-Doo อันนี้เรื่องนี้บอกก่อนว่าเริ่มที่จะออกฉายในโรงภาพยนตร์ใช่ไหมแต่อันนี้ เขายุดเลื่อนนะเพราะว่ามันมีโควิดนะครับ ช่วงปี 63นะ ก็เลยออกแผ่นแทนนะครับ หน้าตาปกก็มีกล่องสวมด้วยนะครับ แกะหัวไว้แล้วครับ ก่อนรีวิวต้องเช็คก่อนนะครับ อันนี้จำได้4ตัวนี้คือแช็กกี้เอ้ไม่ใช่สกูปี้แช็กกี้ เว็บ เวมา เฟรดแล้วก็เดสนี่ อันนี้ตัวนี้จำไม่ได้มันคือใครไม่เคยดูนะครับ มันเคยเป็นคู่หูตัวนี้เนี่ย ของตัวนี้ มาดูสันปกก่อนนะครับ เขียนว่าสกูปี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้บอกไว้แล้วนะครับ ต่างที่โลโก้ Warner แบบใหม่นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ให้แค่นี้นะครับ มี how to dead Scooby-Doo นะครับ ตรงนี้อ่านผิดต้องขออภัยด้วยครับ อันนี้เรื่องย่อภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีโปรย แล้วก็มีฉากต่างๆนะครับ อันนี้เครดิตนะครับ นี่โลโก้ Warner Picture แบบใหม่นะครับ แล้วก็โลโก้ Warner Animation Group นะครับ facebook.com/scoop นะครับ อันนี้ soundtrack เพลงบริษัทอะไรนะครับ ความยาว 93 นาที Dual Layer Format นะครับ Color ระบบภาพ 4:9 เหมือนเดิม โซน 3 นะครับ DVD VO อันนี้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ บอกไปแล้วนะครับ ระบบเสียงให้มามี 5 ภาษาครับ มีอังกฤษ 5.1 ไชโตนิส 5 อังกฤษ 5.1 นะครับ ไชโตนิส 5.1 Korea 5.1 แมนดาริน 5.1 ไทย 5.1 ก็มี 5 ภาษานะครับ ซับก็มีอังกฤษไชโตนิส ก็มีไชโตนิสอีกอันนึง Korea ไทยนะครับ อันนี้คือ Warner แบบใหม่นะครับ อันนี้ Copyright Stamp เหมือนเดิมแล้วก็คำเตือนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เด็กทั่วไป ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับผู้ดูทั่วไปนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า Scoob ไทยอังกฤษบริษัท MPO เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ตรงนี้เหมือนเดิมตาปั๊มนะครับพย.208/63 นะครับ ผลิตกันยายนปี 63 นะครับ อันนี้ราคา 359 นะครับ แต่แผ่นนี้ได้มา 49 นะครับ อันนี้รายละเอียดก็อ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อน อันนี้แกะเรียบร้อยนะครับว่าข้างในเป็นยังไงโอ้ย ขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อน มันมีแถมข้างในมาให้ แกะเรียบร้อยนะครับ เห็นสกรีนอย่างนี้นะครับ ตัวแผ่นน่าจะเป็นไอเดียแคทอลิกนะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะครับ มีโลโก้ DC Comic Warner Home Video DVD Video โซน3 แล้วก็ตรงสีทองว่าฉบับภาคไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี copyright stamp ด้วยนะครับ อันนี้ข้างหลังสกรีนรูปเหล่าวายร้ายเดินเรียงกันนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยเหมือนมือหนึ่งนะครับ เป็นของมือหนึ่งนะครับ ดูส่วนของแถมก่อน นี่ ของแถมสวยนะ แต่ยังไม่ได้แกะนะครับ มันเหมือนของน่าจะเพราะไว้แปะตู้เย็นนะครับ อันนี้เอาไปสำหรับแปะตู้เย็นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นสกู๊ปนะครับ แกะไว้แล้วนะครับ โอเค ข้างในเหมือนเดิมนะครับ ตัวแผ่นเป็นสีออกเขียวๆอ่อนๆนะครับ อันนี้ copyright stamp แล้วก็มีความยาวด้วยนะครับ มีโลโก้ DVD โซน3 แล้วก็ Warner Home Entertainment นะครับ แบบใหม่นะครับ อันนี้มีสกรีนข้างในด้วยครับเป็นรูปสกูปี้กับเราเพื่อนๆแล้วก็มีเหล่าไวรัสก็มีนะครับ เหมือนเดิมก็เหมือนใหม่นะครับไม่ค่อยมีรอยนะครับ โอเค เดี๋ยวแกะตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ที่แถมการ์ดมาให้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงครับ แกะเรียบร้อยนะครับเป็นโปสการ์ดนะครับ เนี่ย มี3แบบนะครับ ถือว่าสวยนะครับมันบางๆหน่อยครับ เดี๋ยวขอเรียงก่อนแป๊บ เรียงสวยมากนะครับ ขออนุญาตไม่มีโต๊ะต้องขอไปใช้ตรงนี้อยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับโปสการ์ดให้มาประมาณนี้ถือว่าสวยนะครับ สวยตาม นี้นะครับ ถ้าใครสนใจร้านนี้ก็ไปอุดหนุนเขาได้นะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสงสัยผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ